ฉันยืนอยู่ตรงหน้าโรงเรียนใหม่ พยายามงัดความกล้าข้างในออกมาเพื่อเข้าไป เฮ้ย นี่เป็นวันแรกของฉัน และฉันประหม่าจนอยากจะหนีไปให้พ้นเลย ทำไมการเป็นเด็กใหม่ถึงได้ลำบากและน่ากลัวขนาดนี้ ถ้าคุณคุ้นเคยกับความรู้สึกนั้น กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยนะคะ ลืมแนะนำตัวเลยไงฉันเบลล่าและอายุสิบหก มาเริ่มกันตั้งแต่ต้นนะ เมื่อไม่นานนี้แม่ฉันย้ายมาจากรัฐวอชิงตันเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมืองใหม่ชีวิตใหม่รู้เนอะ แต่ว่าสำหรับเด็กผู้หญิงธรรมดาจากบ้านจนๆอย่างฉัน การย้ายบ้านเป็นเรื่องท้าทายมากค่ะ ฉันกังวลมากๆว่าจะหาเพื่อนใหม่ที่นี่ไม่ได้ โชคดีที่แม่คอยให้กำลังใจฉันเสมอ เบลล่า แม่ไม่มีเงินจะซื้อเสื้อผ้าแพงๆให้ แต่แม่ว่าลูกไม่ต้องใช้ของพวกนั้น ก็ต้องชนะใจเพื่อนใหม่ได้แน่ๆเลยละจ้ะ โชคดีนะจ๊ะลูก ขอบคุณค่ะแม่ หางานโชคดีนะคะ ฉันขึ้นสเก็ตบอร์ดไปแล้วก็มุ่งหน้าไปโรงเรียน แม้จะรู้สึกปั่นป่วนในท้อง ฉันก็พยายามทำตัวมั่นใจ โรงเรียนใหม่ใหญ่มากเลยค่ะ ต้องใช้เวลากว่า สองสาม นาทีถึงจะกล้าเดินเข้าไป เอาน่าเบลล่า อย่าทำตัวเป็นเด็กสิ ฉันต้องแปลกใจที่ทุกอย่างไปได้ดีในคาบแรกเลย เด็กสาวชื่อออรีก็มานั่งข้างๆฉัน และอาสาพาไปดูรอบๆ ฉันรู้ว่าเป็นเด็กใหม่มันลำบากขนาดไหน ฉะนั้นฉันจะดูแลเธอเอง เล่าเรื่องเธอหน่อย ก็ฉันชอบเล่นสเก็ตบอร์ดกับการเต้นน่ะ เต้นเหรอ สุดยอดเลย มาโรงยิมตอนพักสิ เอิมฉันงงๆ แต่ก็ทำตามที่เธอบอก ปรากฏว่าออรีไม่ใช่แค่สาวที่สวยที่สุดในโรงเรียน แต่ยังเป็นกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์ด้วย ลุยเลย บัฟฟาโล ฉันโชว์ให้ออรีดูว่าทำอะไรได้ และเธอถามว่าอยากจะเข้าทีมไหม ว้าว ชีวิตในโรงเรียนฉันออกตัวสวยเลย ฉันเจอเพื่อนดีๆ และเข้าชมรมที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนตั้งแต่วันแรกเลย อย่างเดียวที่กวนใจฉันก็คือเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นมองฉันแปลกๆ และซุบซิบนินทาฉัน ที่พวกเขาทำเพราะว่าอิจฉาฉันที่ได้ดี ทั้งๆที่ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาโรงเรียนหรือเปล่านะ ฉันครุ่นคิดอยู่แบบนั้นระหว่างที่เดินผ่านโรงอาหาร แต่จู่ๆก็มีหนุ่มลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วก็ทำถาดอาหารหล่นจากมือฉัน โทษทีนะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันชดเชยให้นะ หนุ่มหล่อแปลกหน้าเลี้ยงมื้อเที่ยงฉันแล้วเราก็ได้คุยกัน เขาชื่อว่าทอด เขาฝึกเทควันโดแล้วก็เป็นหนุ่มหล่อที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย เราไปเที่ยวกันอาทิตย์หนึ่งก่อนที่ทอดจะขอเป็นแฟน แน่นอนว่าฉันตกลงคบเขา ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อดวงตัวเอง แต่ว่าวันหนึ่งจู่ๆแม่ก็บอกว่าฉันหางานทำไม่ได้เลย ทุกอย่างแย่มากซะจนเราแทบไม่มีเงินซื้ออาหารเข้าบ้าน ดังนั้นฉันก็เลยอาสาช่วย หนูหางานทำได้นะ ได้ก็ดีเลย แม่รู้จักร้านกาแฟที่หาพนักงานเสิร์ฟอยู่นะ ฉันอดนึกลังเลไม่ได้ไม่รู้ว่าแม่พูดถึงร้านไหน มันใกล้โรงเรียนฉันเกินไป ฉันไม่อยากโดนเพื่อนร่วมชั้นเห็นตอนเช็ดโต๊ะสกปรก แล้วกลายเป็นตัวตลกให้ทุกคนหัวเราะหรอก ถ้าฉันไม่ยอมทำงานนี้ แม่ก็คงจะเสียความรู้สึก แต่ว่าออดีช่วยฉันเอาไว้ ตอนที่จู่ๆเธอก็โทรมา เบลล่ามาที่ประจำหน่อยสิ ฉันอยากให้เธอเจอคนคนหนึ่ง ฉันกำลังไป ฉันบอกแม่ว่าต้องไปแล้วและออกจากบ้าน ที่ที่ออรีพูดถึงคือม้านั่งข้างน้ำพุในสวนของเมืองเรา บางครั้งเราก็ใช้เวลาเม้ามอยกันเป็นชั่วโมง ตอนนี้เพื่อนฉันกำลังนั่งข้างหนุ่มผมสีเข้มรูปหล่อ เบลล่า นี่เลียมแฟนฉัน เอิมดูคุ้นๆนะ เดี๋ยวก่อนเขาก็มาเรียนโรงเรียนเราพ่อแม่เขารวยที่สุดในย่านนี้เลยล่ะค่ะ ว้าวไม่เห็นบอกเลยว่าแฟนเธอเป็นมหาเศรษฐีน่ะเพราะว่าเป็นความลับไงล่ะสัญญานะว่าเธอจะไม่บอกใครเนี่ยฉันพยักหน้าแล้วออดีก็พูดเรื่องฉันให้เลียมฟังเบลล่าเต้นเก่งมากเลยเธอเป็นเพื่อนซีและเธอคบทอสอยู่ทอสเหรอน่าสนใจเนอะเขาเอาแต่มองฉันอย่างสนใจแล้วก็ยิ้มร้ายๆให้ในเย็นนั้นเลียมแชทมาหาแล้วก็ขอให้ฉันไปเจอเขาที่ร้านอาหารหรูเพื่อคุยเรื่องบางอย่างด้วยกันทีแปลกแฮะแต่ความสงสัยก็มีมากกว่าก็เลยตกลงว้าวเหมือนอยู่ในเครื่องบินเลยแฮะเท่จังเลยอะ ครอบครัวฉันเป็นเจ้าของน่ะเธอสั่งเมนูที่แพงที่สุดได้เลยนะ เข้าประเด็นเถอะนี่อยากจะคุยเรื่องอะไรฉันมีข้อเสนอล่อใจให้เป็นแฟนฉันสิเบลล่าฉันจ่ายหนักนะหาพูดออกมาได้ฉันจะเดินหนีแล้วแต่เขาก็รั้งเอาไว้เดี๋ยวสิฟังฉันก่อนเลียมบอกว่าแม่กับพ่อเขาเกลียดพ่อแม่ออดีมากและอีกฝ่ายก็เกลียดตอบเหมือนกันทั้งสองก็เลยต้องปิดเรื่องคบกันพ่อแม่รู้ว่าฉันมีแฟนฉันไม่รู้ว่าใครไปบอกแต่ตอนนี้พวกท่านอยากจะพบเธอถ้าพ่อแม่รู้ว่าฉันคบลูกสาวใครพวกเขาต้องส่งฉันไปที่ต่างประเทศแน่ฉันอยากให้ช่วยแกล้งรับบทเป็นแฟนฉันทีนะเขาเอาเงินสดหลายปึกมาให้ดูและรับปากว่าจะให้ฉันทั้งหมดนี่ข้อเสนอน่าสนใจแต่คำตอบคือไม่ฉันเดินเชิดหน้าออกจากร้านอาหารเพราะคิดว่าเลียมแค่อยากจะจีบฉันลับหลังออรี ฉันไม่เสี่ยงเสียเพื่อนอย่างเธอหรอก แต่ว่าวันถัดมาเพื่อนฉันก็มาหาที่ล็อกเกอร์และบอกว่าเลียมไม่ได้โกหกพ่อแม่เขาเกลียดฉันและจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราเลิกกันช่วยแสร้งทำเป็นแฟนเลียมทีทำเพื่อฉันทีนะ ฉันบอกเธอว่าขอคิดก่อนภายหลังในวันนั้นแม่ฉันก็แชทมาช่วยฉันตัดสินใจได้ท่านบอกว่านัดสัมภาษณ์งานที่ร้านกาแฟให้ฉันแล้ว โอ้ยเวรกรรมฉันไม่อยากทำงานที่นั่นเลยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราร้อนเงินกันมาก จะยังไงฉันก็คิดทุกอย่างถี่ถ้วนแล้วไปหาออรีกับเลียมหลังเลิกเรียนโอเคพวกเธอฉันจะช่วยนะแต่ว่าฉันจะบอกทอทุกอย่างฉันไม่อยากให้เขาหึงห้ามใครนอกจากเราสามคนรู้เรื่องนี้เด็ดขาดไม่งั้นต้องมีคนเอาไปบอกพ่อแม่ฉันแน่ถ้าไม่หักหลังเราหรอกฉันเชื่อเขานะแต่ฉันไม่พวกเขามองขอร้องด้วยดวงตาว้าวอนฉันไม่อยากโกหกแฟนหนุ่มเลยแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกเฮ้ยโอเคฉันจะไม่บอกทอดขอบคุณนะเบลล่าพวกเขาดึงฉันเข้าไปกอดฉันหวังว่าจะไม่เสียใจที่เลือกแบบนี้วันถัดมาฉันเริ่มทำตัวเหมือนกับแฟนเลียมเขาชวนฉันไปที่บ้านเพื่อเจอพ่อแม่เขาไปซาลอนเสริมสวยแล้วก็ร้านเสื้อผ้าสักหน่อยก่อนแล้วกันแฟนฉันต้องดูสวยดูแพงหน่อยขอแก้นิดนะแฟนปลอมๆสิใช่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นแหละเลียมไม่ได้จ้างแค่สไตลิสต์ให้ฉัน แต่ยังซื้อชุดแบรนด์เนมแล้วก็เครื่องประดับราคาแพงให้ด้วย หลังจากนั้นเขาก็พาฉันไปรู้จักกับพ่อแม่เขา ฉันทำให้พวกเขาชอบได้เร็วและชวนกันไปล่องเรือในวันถัดมาเลียมพรุ่งนี้ฉันมีเดทกับทอนน่ะก็หาทางออกให้ทีสิถ้าเธอปฏิเสธไปพ่อแม่ฉันจะสงสัยเนอะฉันก็เลยต้องโกหกและบอกทอนว่าแม่ฉันป่วยเราก็เลยต้องยกเลิกเดทเขามองฉันอย่างไม่ค่อยเชื่อบางทีอาจจะเกี่ยวกับกระเป๋ากุชชี่ใบใหม่ที่สะพายอยู่ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องปิดบังนะเบลล่าใครซื้อของแพงๆพวกนี้ให้เนอะก็ของขวัญจากแม่ทูนหัวน่ะ เธอบอกว่าแม่เป็นครอบครัวคนเดียวนี่ ดูเหมือนว่าเธอจะโกหกฉันเนอะเขามองฉันอย่างผิดหวังแล้วก็ไป ฉันใช้เวลากับเลียมและครอบครัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงๆมันก็ไม่แย่ เราไปที่ที่ดีที่สุดในเมือง แล้วเลียมก็ประโคมของขวัญแพงๆให้ฉัน ไม่นาน ออรีก็เริ่มหึงแล้ว เบลล่า ฉันว่าเธอดูจะชอบบทแฟนสาวเศรษฐีมากเกินไปแล้วหรือเปล่านะ เธอเป็นคนวานให้ฉันทำเองนะ แต่กลับมาโกรธกันเฉยเลยงั้นเหรอ พวกเขาทำให้ฉันหงุดหงิดแล้ว ที่แย่ที่สุดก็คือทอดกับฉันเริ่มห่างกันเพราะว่าเรื่องนี้ เขาคิดว่าฉันนอกใจ และมีเรื่องวีนฉันโดยแทบไม่ต้องมีเหตุผลเลย ในที่สุดฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว และบอกเลียมว่าทนปิดแฟนหนุ่มเอาไว้ไม่ได้แล้ว ฉันจะบอกทอดว่าช่วยนายกับออรี ก่อนอื่นเลย ฉันจ้างเธอมา และอีกอย่าง โอ้เบลล่า ฉันไม่อยากให้เธอรู้เลยแต่ทอดเป็นคนเฮงซวย ฉันเล่าความจริงของเขาให้ฟังนะ เลียมบอกว่าทอดอิจฉาเขามาตลอด และอาจชอบออรีมาหลายปี ทอดเป็นคนบอกพ่อแม่ของเลียมว่าเขามีแฟนเพราะว่าความหึงหวง เขาคงอยากให้ฉันโดนส่งไปเมืองนอก จะได้กำจัดมารหัวใจ ไอ้เลวนั่นคงจะขอเธอเป็นแฟนเพราะว่าเธอเป็นเพื่อนออรีเฉยๆแน่ อย่าพูดจาแย่ๆถึงแฟนฉันนะ ฉันไม่เชื่อเลียมแล้วก็อยากจะตบเขาให้สลบเลย ฉันพยายามจะถามเพื่อนร่วมชั้นเรื่องทอดกับออรี เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักพวกเขามานานกว่า แต่พวกเขาทำตัวแปลกๆกัน ทุกคนดูกลัวๆแล้วก็พูดเหมือนกันหมด ออรีกับทอดเหรอ ไม่ ฉันไม่อยากคิดถึงคู่นั้นเลย มีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ ฉันไม่รู้ว่าจะคิดยังไงแล้ว อย่างน้อยก็ไม่คิด จนได้เห็นแฟนตัวเองจีบเพื่อนสนิทฉัน คืนนี้ว่างมา เราไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันนานแล้วนะ รู้นี่ว่าฉันจะตอบอะไรนะ อะไรกันเนี่ย เลียมไม่ได้โกหก ทอดแอบชอบออรีจริงๆ ฉันเดินไปหาแฟนหนุ่มและบอกว่าเราเลิกกัน เบลล่าเธอเข้าใจผิดแล้วนะ ฉันเห็นมากพอรู้ทุกอย่างแล้ว ฉันทิ้งทอดแล้วก็เริ่มสนุกกับการอยู่กับเลียมแล้วก็ของขวัญจากเขาเต็มที่ แต่เอาเงินที่เขาให้มาให้แม่ ผ่านไปสักพัก ออรีก็เริ่มคิดว่าฉันแอบชอบแฟนเธอและอยากแย่งเลียมไป นั่นทำให้เธอแค้นฉัน ทั้งๆที่เธอเป็นคนขอให้ฉันไปเที่ยวกับแฟนของเธอตั้งแต่แรกเองแท้ๆ ไม่นานก็เกิดเรื่องเหลือเชื่อ ฉันเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ก็ไปเจอทอดเข้า เขาดูใจสลาย แม้เราจะไม่ได้คบกันแล้ว ฉันก็ถามว่าเขาเป็นอะไรไหม ปรากฏว่าเขาแพ้การแข่งเทควันโดนะสำคัญ เดาซิว่าใครได้ที่หนึ่ง เลียมไง เราเป็นคู่แข่งกันมาตลอด แต่เลียมเอาชนะฉันไม่ได้ถ้าไม่ใช้ลูกไม้สกปรก ครั้งนี้ฉันเสียใจที่เราเลิกกัน และเขาก็ใช้จุดนั้นมาเล่นงาน ฉันตั้งตัวไม่ได้ทันเวลาแล้วก็แพ้ไอ้บ้านั่นไปนะฉันหัวหมุนเลย ในที่สุดฉันก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดจริงๆมันเป็นแผนของเลียมมาตลอดล่ะ เขาอยากจะให้ฉันทำตัวเหมือนกับแฟนเขา เพื่อให้ทอนเลิกกับฉันและแพ้การแข่งใช่หรือเปล่าเนี่ย เร็วที่สุดเลย ฉันรีบไปที่บ้านของเศรษฐีเจ้าเล่ห์นั่นทันที แต่เลียมก็ไม่อยู่ที่บ้าน แต่ว่าฉันก็ได้รู้เรื่องน่าสนใจของเขาจากพ่อแม่มาเยอะ ปรากฏว่าพวกเขาไม่เคยห้ามลูกชายให้คบออรีเลย แต่ทำไมเขาถึงเชื่อว่าแฟนเขากับพ่อแม่เกลียดกันล่ะ คำตอบของคำถามชัดเจนเมื่อฉันออกมาจากคฤหาสน์และเห็นเลียมกับนางแบบคนหนึ่ง ไอ้คนปลิ้นปล้อนนายบอกออรีให้เก็บเรื่องที่คบกันเป็นความลับเพื่อมีคนอื่นเหรอจะว่าไปฉันรู้เรื่องที่นายไม่ถูกกับเลียมแล้วนะเลียมจะพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะนายนอกใจฉันเหรออย่าไปฟังเธอนะเธอเป็นหนึ่งเดียวของฉันนะใช้ประโยคนั้นกับผู้หญิงกี่คนแล้วล่ะ เธอเชื่อไอ้เพี้ยนนั่นจริงๆเหรอไอ้เพี้ยนเหรอเดี๋ยวจะบ้าให้ดูฉันขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วก็กลับบ้านพอไปถึงฉันก็เอาของขวัญจากเลียมใส่กระเป๋าเป้แล้วขอให้แม่คืนเงินที่เคยให้ท่านไปมาทีแม่นึกว่าลูกหามาได้นี่อ๋อใช่ก็ดีแต่นี่เงินสกปรกมีคนปลิ้นปล้อนให้หนูมาและหนูจะเอาไปปาคืนเขาฉันทำแบบนั้นเลยละค่ะฉันไปที่คฤหาสน์ของเลียมแล้วก็ปาทุกดอลลาร์ที่เขาจ่ายให้เพื่อจ้างเป็นแฟนใส่เขาฉันน่าจะรู้ดีและไม่เชื่อไอ้สารเลวอย่างนาย ฉันตัดสินใจจะบอกเรื่องเลียมให้ออรีรู้แต่เมื่อเห็นบ้านของเพื่อนฉันก็ต้องผงะว้าวเป็นคฤหาสน์แฮะไม่รู้ว่าเธอบ้านรวยมากขนาดนี้นะ แม่เธอเปิดประตูมาแล้วก็บอกออรีว่าเพิ่งออกไปปาร์ตี้ฉันขอโทษที่มากวนแล้วก็กลับขึ้นสเก็ตบอร์ดพอออรีไม่ว่างฉันก็ตัดสินใจไปหาทอด ฉันอยากจะขอโทษเขาแล้วก็อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่ฉันก็ต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อีกนึกสิว่าฉันประหลาดใจแค่ไหนตอนรู้ว่าทอดก็มีบ้านหลังงามเหมือนกันฉันไม่เคยไปบ้านเขามาก่อนและไม่รู้ว่าครอบครัวเขารวยขนาดไหนพ่อของทอดบอกว่าลูกชายเขาไปปาร์ตี้ หือบังเอิญจะน่าสงสัยเลยแฮะรู้ไหมคะว่าปาร์ตี้จัดที่ไหนเขาให้ที่อยู่ของคฤหาสน์อีกหลังมาฉันก็เลยไปที่นั่นพอไปถึงยามก็ไม่ให้ฉันเข้าถ้าไม่มีบัตรเชิญฉันต้องเข้าไปทางหน้าต่างดูเหมือนว่าจะมีแต่พวกเด็กไฮโซที่โดนเชิญไปพวกนั้นมองฉันอย่างว่างเปล่าเหมือนกับฉันเป็นเอเลี่ยนเลยเฮ้ยใครชวนเธอมาเนี่ยชุดแบบนั้นมันอาชญากรรมแฟชั่นชัดๆเลยฉันอยากจะด่ากลับแต่ก็เห็นภาพเหลือเชื่อ ออรีทอดกับเลียมนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็หัวเราะชื่นมื่นเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานอยู่ค่ะการทดลองของเราสำเร็จอีกครั้งกะแล้วว่าเบลล่าต้องเป็นหนูทดลองที่ดีเยี่ยมเลย <laughs> จะว่าไปฉันชนะพนันเบลล่าคืนเงินกับของขวัญให้นายว่ะเพื่อนเด็กดีจริงๆไม่ใช่แค่คืนนะแต่ปาใส่หน้าเลย ฉันไม่อยากได้อะไรจากนาย <laughs> ตลกชะมัดแต่ฉันจะทำให้เธอต้องชดใช้เรื่องไม่น่าจะเป็นแบบนี้สิไฮโซนิสัยเสียทั้งสามเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดเรื่องต่างๆออกมาและหลอกเด็กใหม่ที่โรงเรียนเพื่อหาเรื่องสนุกๆแก้เบื่อ ฉันเป็นเหยื่อการทดลองคนล่าสุดไอสารเลวทอดฉันเกือบตกหลุมรักนายส่วนออรีฉันมองเธอเป็นเพื่อนสนิทนะนี่เป็นแค่เกมป่วยๆของเธอเหรอฉันเชื่อใจเธอนะ ตัดสินใจไม่ดีเท่าไหร่เลยนะฉันอาละวาดเลยละค่ะและสาบานว่าจะบอกทุกคนเรื่องการแกล้งของพวกเขาแต่ทั้งสามคนก็ขำก๊ากออกมาไม่รู้อีกเหรอว่าทุกคนในโรงเรียนกลัวเราเธอเองก็ควรหุบปากให้สนิทซะด้วยนะ เรามีเงินกับอำนาจมากพอทำให้ชีวิตเธอเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยในที่สุดปริศนาทุกอย่างก็กระจ่างจนได้ค่ะและฉันก็รู้แล้วว่าทำไมทุกคนในโรงเรียนถึงมองฉันแปลกๆและพูดอะไรลับหลังฉันเสมอพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กลัวจะไม่กล้าบอกความจริงเรื่องออดีเลียมกับทอด พวกไฮโซนั่นจะทำลายชีวิตฉันก็ได้ถ้าอยากทำจริงๆฉันไม่มีทางเลือกนอกจากกลืนศักดิ์ศรีและกลับไปโดยที่พวกเด็กไฮโซนิสัยเสียหัวเราะเยาะชีวิตฉันเปลี่ยนไปเลยค่ะที่โรงเรียนฉันพยายามกลมกลืนกับทุกคนและทำทุกอย่างให้พวกเด็กป๊อปไม่มาสนใจฉันตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเงินสบายไม่มีจริงฉันทำงานพาร์ทไทม์สักที หลังออรีทอสกับเลียมรู้ว่าฉันทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟพวกเขาก็ชอบแวะมาคาเฟ่เพื่อล้อเลียนฉันอยากให้พวกเขาลืมว่าฉันมีตัวตนจังทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเด็กใหม่ชื่อเจฟย้ายมาโรงเรียนเรา เขาเป็นคนถ่อมตัวและน่ารักโชคไม่ดีนักที่ไม่นานเขาก็กลายเป็นเป้าหมายต่อไปของสามหน่อมหาภัย วันหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินพวกเขาคุยกันว่าจะแกล้งเจฟยังไงทุกคนฉันจะทำตัวเหมือนว่าหลงรักเด็กใหม่นั้นหัวปักหัวปำและพวกนายก็รับบทเป็นแฟนเก่านิสัยเลวนะไม่มีใครบอกเด็กใหม่เลยทุกคนกลัวมากซะจนไม่กล้าหันหน้าไปมองพวกนิสัยเสียนั่นเลยด้วยซ้ำ แต่ฉันรู้ว่าทนมาพอแล้วฉันจะไม่ทำตามกฎของพวกเขาแล้วค่ะ วินาทีที่ออรีเข้าหาเด็กใหม่ฉันก็เดินไปหาเขาแล้วก็บอกทุกอย่างเลยออรีเลียมกับทอสเดินมาหาฉันเหมือนกับฝูงหมาป่าเธอทำอะไรน่ะคิดว่าพวกเราหมดสนุกแล้วจะรอดตัวไปได้งั้นเหรอ รู้นี่ว่าตัวคนเดียวใช่ไหมะฉันหนาววูบเลยค่ะแต่ว่าเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นก็ได้แรงบันดาลใจมาจากความกล้าของฉันแล้วก็เข้ามาปกป้องพอได้แล้วเราจะไม่ทนกับพวกนายอีกแล้วเลิกยุ่งกับเบลล่าไม่งั้นจะเจอพวกเราทั้งหมดเนี่ยแหละ ทั้งสามคนหนีไปแบบหางจุกก้นตอนเห็นว่าทั้งโรงเรียนจับมือต่อต้านพวกเขาแล้วและพวกเขาก็ไม่คิดจะหลอกใครอีกแล้วล่ะค่ะหลังจากนั้นพร้อมกันนั้นฉันก็ได้เป็นผู้นำตัวจริงหนทางสบายไม่ใช่ทางที่ถูกเสมอวิธีหาเงินที่ดีที่สุดก็คือทำงานสุจริตและทางเดียวที่จะได้ความเคารพก็คือทำตัวกล้าหาญเพื่อนเคยโกหกคุณกันไหมบอกมาในคอมเมนต์ได้เลย